รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กบจูเนียร์ปี ห้า ประเทศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สนับสนุนการพัฒนาเด็กไทยโดย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการกบจูเนียร์ปีที่ ห้า ประเทศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โครงการประกวดสารคดีสั้นโดยฝีมือของน้องๆเด็กไทยทั่วประเทศครับ ที่จะบอกเล่าความพร้อมของท้องถิ่นของตัวน้องๆเองนะครับ ในการรับมือกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะมาถึงครับ ผลงานของน้องๆกบจูเนียร์ทีมนี้นะครับ บอกเล่าเรื่องราวของทักษะการเรียนการสอนในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่จะเข้ามารับมือกับอนาคตที่จะเปลี่ยนแปลงไปครับ แต่ว่าเรื่องราวของทักษะการเรียนการสอนที่ว่านี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ศตวรรษแห่งการเปลี่ยนแปลงที่การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาเยาวชน ให้มีความพร้อมที่จะรับมือในการเปิดประชาคมอาเซียน โดยที่โรงเรียนต่างๆ ก็มีบุคลากรและสื่อการเรียนการสอนที่เพียบพร้อม
แล้วการศึกษาของโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลล่ะ จะมีการเรียนการสอนเป็นอย่างไร รวมไปถึงบุคลากรครูผู้สอนจะมีวิธีการทำอย่างไร เพื่อให้เด็กนักเรียนมีพื้นฐานการใช้ชีวิตที่ดีในอนาคตได้ ติดตามได้ในโรงเรียนเล็กในป่าใหญ่ การเรียนรู้สู่อนาคต
และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายของเรา นั่นก็คือบ้านท่อนนั่นเองครับ โรงเรียนแห่งนี้ก็มีการเรียนการสอนเหมือนโรงเรียนอื่นทั่วไป แต่เนื่องจากครูของที่นี่มีไม่เพียงพอต่อจำนวนห้องเรียน จึงใช้การศึกษาผ่านดาวเทียมมาช่วยสอนครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
เรียนภาษาอังกฤษครับ
อ๋อ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
แล้วเรียนผ่านทีวีนี่รู้เรื่องไหมครับ
รู้เรื่องครับ
นอกจากนี้น้องๆก็ยังได้เรียนรู้การทำอาหารเองอีกด้วยครับ
ค่ะสำหรับโรงเรียนบ้านท่อนของเรานะคะ ก็จะจัดการศึกษา ทางไกลผ่านดาวเทียมหรือว่าไกลกังวลนะคะ ก็จะมุ่งเน้นให้เด็กนะคะ มีความรู้แล้วก็ทักษะในการทำงานเป็นกลุ่มทำงานเป็นทีม มีโอกาสได้แสดงออกในความสามารถของตัวเองนะคะ แล้วก็สำหรับการเตรียมความพร้อมเพื่อเปิดประตูสู่อาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ก็ โรงเรียนของเราก็จะมุ่งเน้นตั้งแต่ระดับอนุบาลนะคะ ก็ได้รับรางวัล Best Practice ระดับเขตมานะคะ ชนะเลิศเกี่ยวกับเกมบิงโกเก้าช่องแห่งภาษาเตรียมสู่ประชาคมอาเซียน แล้วก็จัดกิจกรรมหน้าเสาธงไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษวันละคำหรือภาษาอาเซียนวันละคำ แล้วก็มีเกมการตอบปัญหาอาเซียนอยู่ประจำสัปดาห์ทุกๆทุกๆวันนะคะ
และหลังเลิกเรียน น้องๆที่นี่ก็ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในท้องถิ่นตัวเองอีกด้วยครับ ถึงแม้โรงเรียนของน้องๆที่นี่จะอยู่ห่างไกลสักแค่ไหน แต่น้องๆก็ได้รับการศึกษาที่ดี ที่น้องๆได้เรียนรู้ทางวิชาการ และวิชาชีวิตในท้องถิ่นของตัวเอง ที่จะเป็นทักษะการใช้ชีวิตในอนาคตอีกต่อไป
การเรียนรู้นะครับทักษะชีวิตและการปรับใช้เทคโนโลยีครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็วนะครับของศตวรรษใหม่นี้เลยก็ว่าได้ครับสำหรับน้องๆกบจูเนียร์ทีมที่เหลืออยู่นะครับพวกเขาจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกเล่าให้เราได้เตรียมพร้อมรับมือกับศตวรรษใหม่กันอีกบ้างนะครับติดตามกันต่อได้ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีครับทาง Modern Nine ที วี สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ